ยญ50 บาทป้านาจะไม่ลงราคารับซื้อแล้วเมื่อก่อนช่วงก่อนนู้นป้านาลงรับซื้อเหรียญ5 บาทเหรียญ50 บาท รับซื้อในราคา55 บาท แต่เขามีหลายวาระนะคะ ก็แยกลำบากอะค่ะ จะบอกว่าวาระนั้นวาระนี้คนก็ต้องถามอีก วาระนี้เท่าไหร่วาระเท่าไหร่รู้สึกจะเป็นอะไรที่ลำบากอะค่ะ สื่อสารกันลำบากป้านาเลย ตัดปัญหาไม่ลงราคา ไม่ลงในใบรายการนะคะ ไม่ทำรายการรับซื้อนะคะ แต่รับนะคะ วาระที่ป้านาแลกก็คือ ครองราช70พระชนพรรษา80อะไรประมาณนี้นะคะ เหรียญที่ครบวาระทั่วๆไป ฟ้าชาย พระเทพ พระราชินีแบบนี้แลกเท่าหน้าเหรียญค่ะ ไม่มีราคาบวก ถ้าบวกได้ก็อย่าง150 ปีโรงกษาปณ์ แล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ โรงเรียนในเรือสำนักข่าวกรองประมาณนี้ค่ะ บวกได้ เพราะว่าเขาผลิตน้อยนะคะ ส่วนอีโคล่าด้วยอีโคล่าก็บวกได้ ส่วนเหรียญที่แลกหน้าเหรียญเลยก็จะมี พระบรม พระเทพ พระราชินี ในหลวงสองวาระค่ะ พวกนี้แลกหน้าเหรียญค่ะ ไม่มีราคาบวกนะคะ50 บาท เข้าใจตรงกันนะคะ ก็มาต่อกันเหรียญอะไรอีก มีเหรียญมาเยอะค่ะ อันนี้1 บาท ตราแผ่นดิน2503แกะเลยเนาะ ขออภัยค่ะ2505เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ3 บาทค่ะ03มาจาก3 บาทนี่เอง เหรียญนี้นะเขาผลิตเยอะนะคะต้อง800 ล้านเหรียญนะคะเขามีคนไปคัดว่างๆก็ลองคัดดูเขามีค่ะพระเศียรตรง พระเศียรขวางบ้างตรงบ้าง แต่ด้วยความที่ป้านาไม่มีเวลานะคะป้านาก็ไม่เคยดู แล้วก็มีบล็อกแตกเหรียญนี้นะคะที่มีราคาคือ ชฎาตรงยอยักษ์อันนั้นมีจริงนะคะมีค่ะมี เหรียญมีจริงค่ะชฎาตรงยอยักษ์นะคะ จะเป็นเหรียญตัวอย่างอะค่ะ ผลิตเป็นตัวอย่าง ซื้อขายกันจริงๆหลักแสน อันนี้ยืนยันได้เพราะป้านาขายมาแล้วป้านาซื้อมาขายไปนะคะ มีคนเอามาขายให้ป้านาแล้วป้านาก็ซื้อไว้แล้วป้านาก็ขายต่อแล้วนะคะแสนกว่า แสนไปปลายด้วย เพราะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ UNC ลองดูนะคะ มีจริงค่ะ มีจริงเจอจริงค่ะ แบบเนี้ยค่ะ ตรงหัวชฎาแหลมๆเนี่ยค่ะ ตรงอยู่ตรงยอยักษ์นะคะ ไม่ได้อยู่ตรงกลางแบบนี้ ค่ะ อยู่ตรงยอยักษ์พอดีเลยนะคะ เหรียญมีจริง แล้วก็ได้ราคาจริง อันนี้ยืนยันได้การันตีได้ รับประกันได้ เพราะเจอมาแล้วขายเองแล้ว ไม่ใช่เจอเอง คือซื้อมานะคะ ซื้อมาเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญสวย ไม่ผ่านการใช้งานซื้อมาขายไป ซื้อมาแล้วผ่านมือไปแล้วขายไปแล้วได้เงินมาแล้วค่ะ ได้กินกับเหรียญนี้มาแล้ว เอางี้ดีกว่า พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยได้กินกับเหรียญนี้มาแล้วนะคะ เหรียญ1 บาทชฎาตรงยอยักษ์